สวัสดีค่ะ แกงเห็ด แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง น้ำยานาง ยานางแล้วก็มีตะไคร้เนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้มีอีหยังเยอะแยะอยากกินแกงเห็ดแบบบ้านๆเฮาบ่ต้อง อ่ะตามนี้แหละค่ะ ปลาร้า ปลาร้ายายนีสูตรส้มตำ ใส่ผักขาบักบวบ แกงเห็ดอยู่เมืองนอกตัวข่อยก็ต้องเอามาต้มก่อนเด้อค่ะป้าป้าน้าๆขาเนี่ยเอามาต้มก่อน ค่อยแกงเพราะว่าเขาไปเก็บในป่าทรงป่าสนอหย่างซี้เนาะค่ะเนาะ ดอกเห็ดยำเราคือตับไปได้ดังยำเราดังกรุบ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 เลยค่ะ ยำเราดังกรุบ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  เห็ดปวกได้ดอกหนึ่งโอ้ย เห็ดอันนี้จะอร่อยค่ะเห็ดเห็ด โทษที เห็ดขาลายเนี่ยค่ะ มันสิแซ่บเนี่ย เวลายำเราดังกรุบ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 คือยังยำตับงัวตับควาย เห็ดขาลาย มื้อนี้ก็แกงเห็ดขาลายเห็ดขายวน เฉพาะเห็ดอ่าขาลายกับเห็ดขายวนนะคะหมอนี่ ใส่บวบ ผักขาก็ใส่แบบนี้แหละค่ะ ใส่ทั้งใส่ทั้งกลางด้วยผักขา โอ้ยเมื่อยเมื่อยไปเก็บเห็ดเมื่อยคักเมื่อยเนี่ยทั้งเต้นทั้งเดา ให้เบิ่ง น่ากินนี่แต่ดอกใหญ่ๆ ยำกรุบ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 เลยพี่น้อง ยำคือจังกันเขายำตับคือจังเขานำไอ้ยำตับหวานเนี่ยแม่ยังกรุบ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  เนี่ยเนี่ยมันแสบเห็ดขายวนโอ้ยโทษที่เห็ดขาลายเนี่ยค่ะ เห็ดขาลายอันนี้เห็ดขายวน นี่ โอ้ ยาก นี่ อันนี้เห็ดปวก ได้เห็ดปวกดอกเดียวโอ้ย ไม่เหี่ยวแต่นอกบัดนี้ว่าติ โอเคแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวใส่หม้อก่อนเด้อบัดนี้ เห็ดปวก เห็ด ต้องกินแบบนี้แหละค่ะ ผักขาก็ต้องไปดึงเอาผักขา ผักขาอันนี้ไม่ไปดึงดึงเอา ดู ดึง ชอบแบบนี้นะคะสไตล์แม่ยายนี ไปแล้วค่ะ รักและทุกทุกท่านกินข้าวกันค่ะ อัวรัวโอ้ยหอมแต่เนาะไปที่นี่พริกโดด พริกโดดกันนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ยหอม เห็ดปวกค่ะแม่ใหญ่ เห็ดปวกสวีเดน ยำกุ๊บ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  อุ้ยนี่นะคะโอ้ หอม อืม